เรียนประธานสภาที่เคารพผมนายสรพัช ศรีปราญช์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสระบุรีเขต1พรรคก้าวไกล วันนี้ขอร่วมอภิปรายในญัตติที่มีการเสนอให้ตั้งกรรมาธิการวิสามัญนะครับที่พิจารณากฎหมายที่ควบคุม บุหรี่ไฟฟ้านะครับเพื่อให้เหมาะสมกับบริบทความเป็นจริงในประเทศไทย ท่านประธานครับบุหรี่ไฟฟ้านั้นได้เข้ามาในประเทศไทยเนี่ยระยะหนึ่งแล้วนะครับ เราจะพบเห็นผู้สูบเนี่ยโดยทั่วไปเลยจนผมเริ่มเข้าใจว่าบุหรี่ไฟฟ้าในประเทศไทยเนี่ยมีกฎหมายรองรับแล้ว แต่ปัจจุบันครับ ในประเทศไทยยังไม่มีกฎหมายที่รองรับบุหรี่ไฟฟ้าเลยครับ ท่านประธานครับวันนี้เราต้องยอมรับความจริงในสังคมถึงการเกิดขึ้นของบุหรี่ไฟฟ้าจนมีการใช้งานกันอย่างแพร่หลาย เพราะหากเรายอมรับความจริงถึงการมีบุหรี่ไฟฟ้ากันแล้วเนี่ยครับเราถึงจะนำไปสู่การพูดคุยเรื่องการควบคุมบุหรี่ไฟฟ้าได้โดยวันนี้ผมขอนำเสนอในเรื่องของการควบคุมตัวเครื่องและการควบคุมน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าครับ ขอสไลด์ต่อไปครับ ต่อไป ครับท่านประธานครับบุหรี่ไฟฟ้าที่ใช้กันทุกวันนี้ครับตัวเครื่องนั้นประกอบด้วยชิ้นส่วนและอุปกรณ์มากมายครับซึ่งชิ้นส่วนต่างๆที่ผลิตมาประกอบกันเหล่านี้นะครับไม่ได้มีมาตรฐานการผลิตที่รองรับในประเทศไทยเลยครับ ส่งผลต่อความปลอดภัยในการใช้งานเช่นขดลวดความร้อนในตัวเครื่องนะครับที่ผู้สูบสามารถปรับระดับความร้อนได้เองส่งผลให้ผู้สูบได้รับนิโคตินที่เป็นส่วนผสมในน้ำยาเข้าสู่ร่างกายเพิ่มมากขึ้น ตามการปรับระดับหากตัวเครื่องไม่ได้มาตรฐานการทำงานของแบตเตอรี่นะครับก็จะมีที่มีส่วนประกอบของลิเธียมซึ่งบรรจุอยู่ใกล้กับน้ำยาง่ายต่อการเผาไหม้ส่งผลให้ตัวเครื่องเกิดการระเบิดได้ท่านประธานจำข่าวมือถือระเบิดได้ไหมครับ มันจะเกิดเหตุการณ์คล้ายๆแบบนั้นแหละครับ ขอสไลด์ต่อไปครับ นอกจากนี้นะครับตัวน้ำยาที่นำมาบรรจุหากมีการเก็บรักษาไม่ดีไม่เหมาะสมก็อาจจะทำให้เกิดเชื้อราครับเมื่อสูบเข้าไปอาจได้รับเชื้อโรคตามมาจากการใช้บุหรี่ไฟฟ้าครับด้วยเหตุนี้ทำให้เรามั่นใจได้อย่างไรว่าอุปกรณ์เหล่านี้จะปลอดภัยต่อผู้ใช้ อุปกรณ์เหล่านี้จะไม่ปล่อยสารอันตรายมากจนเกินไป จนมีผลต่อชีวิตของผู้ใช้ ผมจึงเห็นว่าบุหรี่ไฟฟ้าควรจะมีการควบคุมตัวเครื่องให้มีมาตรฐานกำหนดเพื่อความปลอดภัยในการใช้งานครับ รวมไปถึงนะครับขอสไลด์ต่อไปเลยครับ รวมไปถึงการป้องกันผู้สูบหน้าใหม่ครับโดยการกำหนดรูปแบบของตัวเครื่องครับซึ่งปัจจุบันครับมีมากมายหลายแบบเหลือเกินนะครับดังเช่นสไลด์นะครับ จากสไลด์ก็จะเห็นว่าตอนนี้มีรูปน่ารักน่ารักมากมายเลยนะครับก็น่าสูบน่าใช้นะครับถ้าเผื่อว่าไม่มีกฎหมายรองรับหรือไม่มีกฎหมายควบคุมเลยนะครับอันนี้ก็จะมาทำให้ ผู้ที่ยังไม่ได้ที่จะได้อยากลองนะครับก็จะเข้ามาลองนะครับ บุหรี่ไฟฟ้านะครับที่เราเห็นทั่วไปนะครับมีการออกแบบอย่างสวยงามมีความน่าใช้ ในขณะที่เมื่อเทียบกับซองบุหรี่ปกติแล้วนั้นนะครับต่างกันเรากับฟ้ากับเหวเลยตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งครับที่เราต้องนำมาพูดคุยกันเพื่อให้มีการควบคุมอย่างมีมาตรฐานและเป็นที่ยอมรับนะครับ ประเด็นต่อมาครับอันนี้เป็นประเด็นสุดท้ายของผมแล้วนะครับ ประเด็นต่อมาเป็นเรื่องของน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้านะครับที่ตอนนี้ครับมีมากกว่า 7,000 กลิ่นไปแล้วครับท่านประธาน หากเรายังไม่มีกฎหมายควบคุมน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าเหล่านี้ก็จะถูกพัฒนาเพิ่มจำนวนกลิ่นเป็นการเพิ่มทางเลือกดึงดูดให้มีนักสูบหน้าใหม่ที่มีความอยากรู้อยากลองมากขึ้นเรื่อยๆจนเราไม่สามารถที่จะควบคุมทั้งตัวบุหรี่ไฟฟ้าและนักสูบหน้าใหม่ได้เลยครับ นี่ยังไม่รวมไปถึงส่วนผสมต่างๆในบุหรี่ไฟฟ้านะครับเราจะมั่นใจได้อย่างไรครับว่าในอนาคตน้ำยาเหล่านี้จะไม่ถูกผสมสารเสพติดให้โทษบางชนิดเพิ่มเข้าไปอีก ในการที่เราปล่อยให้มีการใช้บุหรี่ไฟฟ้าอย่างแพร่หลายจนเจ้าหน้าที่ผู้บังคับใช้กฎหมายก็ยังไม่สามารถควบคุมการซื้อขายได้ แม้แต่เจ้าหน้าที่บางท่านเองก็ยังเป็นผู้ใช้บุหรี่ไฟฟ้าเสียเองครับท่านประธาน ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะไม่ควรละเลยปัญหาที่อยู่ข้างหน้าแล้วปล่อยให้เป็นปัญหาแบบคนไม่กล้ายอมรับความจริง สุดท้ายนี้บุหรี่ไฟฟ้ามันเกิดขึ้นมาแล้วครับสิ่งที่เราทำได้นั้นก็คือการควบคุมและอยู่ร่วมกันเพื่อป้องกันนักสูบหน้าใหม่ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณ